สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่าน วันนี้ฝ่ายบริหารจัดการน้ำ ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา ขอนำเสนอรายการ สถานการณ์น้ำในเขตสำนักงานชลประทานที่ 7 เป็นรายการที่จะมารายงานสถานการณ์น้ำต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อุทกภัย หรือสถานการณ์ภัยแล้ง และสถานการณ์ฝนสะสม 24 ชั่วโมง ที่อยู่ในเขตสำนักงานชลประทานที่ 7 ครับ สถานการณ์น้ำฝนในเขตสำนักงานชลประทานที่ 7 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 8 มกราคม 2568 จนถึงเวลา 7 นาฬิกา วันที่ 9 มกราคม 2568 จากสถานีตรวจวัดมีฝนตกในพื้นที่เฉลี่ย 0.14 มิลลิเมตร ตามจังหวัดต่างๆ ดังนี้ จังหวัดอุบลราชธานี มี 25 อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ 1 อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด 0.5 มิลลิเมตร ที่อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดยโสธร มี 9 อำเภอ ไม่มีฝนตกในพื้นที่ จังหวัดอำนาจเจริญ มี 7 อำเภอ ไม่มีฝนตกในพื้นที่ จังหวัดมุกดาหาร มี 7 อำเภอ ไม่มีฝนตกในพื้นที่ จังหวัดนครพนม มี 12 อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ 1 อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด 0.2 มิลลิเมตร ที่อำเภอนาแก สถานการณ์น้ำภาพรวม สำนักงานชลประทานที่ 7 ประจำวันที่ 9 มกราคม 2568 ปริมาณน้ำฝนสะสมในเขตสำนักงานชลประทานที่ 7 ตั้งแต่ 1 มกราคม 2568 ถึงปัจจุบัน 0.0 มิลลิเมตร แหล่งน้ำต้นทุนรวม 2,029.47 ล้านลูกบาศก์เมตร แหล่งน้ำเก็บกักที่อยู่ในความรับผิดชอบ รวม 634.53 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 78.18% เขื่อนสิรินธร มีความจุปัจจุบัน 1,394.94 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 70.94% อยู่ในการดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต สถานการณ์น้ำท่าในเขตสำนักงานชลประทานที่ 7 1 แม่น้ำโขง มีระดับน้ำลดลง 2 แม่น้ำชี มีระดับน้ำลดลง 3 แม่น้ำมูล มีระดับน้ำเพิ่มขึ้น ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่าน เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด สำหรับพี่น้องประชาชนท่านใดต้องการให้สำนักงานชลประทานที่ 7 หรือกรมชลประทานช่วยเหลือสามารถติดต่อที่กรมชลประทานใกล้บ้านท่าน หรือสายด่วนกรมชลประทาน 1460 สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา รายงาน